มากินเยาวะมากินเยาคาซูมาแน่เปิ้นว่าก๋วยเตี๋ยวทำรอดว่ะป้อมป้อมมากินแถวร้านไหนมันตื้นมันถึงทำรอดว่ะซูมาได้มาตุ้ยอะตองเตีหวาน ไม่หลงเฮา ไม่หลงทำรอดเฮาก๋วยเตี๋ยวในแค่สาบด้วยก็หอมนะค่ะ
เออหวานนะ
หวานน่ะอะโลใต้เฮาในเฮ็ดหางของตื้นหวานเนาะเจ้าเจ้า
อร่อย
ป้อมหวานโชดเอานี่ฮะมาแกป้อมหวานเฮ็ดซุปสุดซาดสุดซาดหวานน่ะหวานน่ะนี่ฮะ มาแกป้อมป้อมหวานคือหวานมีกระตันหนาเนี่ยเด้อ ป้อมหวานเอาคือหวานมีน้ำมันในลูกอยากกับย่าไม่ลงไอ้ด้วย
หวานก็มีหน่อ ข้าว ไม่ลงใส่ไข่ข้าว อ๋อ อ๋อใส่ไข่ ใส่ไข่ก๋วยเตี๋ยวเลี้ยงลูกสาวโอ้ลูกบ่าวโอ้ลูกสาว
ลูกสาวอ่ะ
โอ้ลูกสาว
อืม
ไข่เฮ
อืม
หนูก็จะลูกอันนึง
ไข่ก็
อร่อยเนาะ
อร่อยอย่างอ่ะ
อะไร
สุกี้สุกี้
รสดีไม่ดูมีน้ำตาลเลยสับน้ำตาลไม่ลง
เข้าใจ
รสดีแน่ เลี้ยง
เข้าใจกันเลย
รสดีแกงแน่
แต่ว่าน้ำตาลนั่นนะไม่ลงมันหมดลาได้นั่น
อ๋อหวานน่ะ
อร่อยไม่ลงอร่อยไม่ลง
เอออร่อย คุณน้ำน้ำอร่อยอร่อยนี่ค่ะนะ
เพราะว่าอะไรผ่านมาทำรอดครับเพราะว่าผ่านเลยเข้ากะเลยทำนะมาเวคาลันอยู่อยู่ข้างจ้อง อยู่ข้างจ้องเลยค่ะแบบหน้าร้านแบบเหมือนเปิดจ้อมเพื่อนนำลงเนาะ แค่ดีเนาะไม่ลงมีตีมีตั้งแห่ก็เปิดร้านมาแน่ๆครับจุดครับจมน่ะตัวรู้
แม่น
ทางกุศลกรรมไปเลียหั่น เหมือนเจ้าเฮาจะเจ้าเจ้าเฮือนเนาะมีเนื้อเมืองพีเพิ่นว่าเจ้าเจ้ามีเนื้อกรีว่าที่ขายห่างนั่น เนี่ยมันมีจำตั้งลงเนาะเขาเปิดร้านทำในกาเชงกาเช้าหนูแต่
เออว่ะ
เขาไปกินก็กินใครนอนก็นอนไรบ้านสี่ห้าหกสิบกว่าปีห่างแม่นะเพิ่นเฮารู้เนาะถ้าขาจมน่ะเขาแต่อย่างห้ามมีวันนั้นนั่น
เออ แล้ว เออหนอกเขามันมีไก่ตัง
เพิ่นขามีเนื้อหวยปุ่นตัวมีเนื้อสันลอยปุ่นมาด้วยอย่างนั้น
เออเตอเตอ เดี๋ยวมันไก่ไข่ของไข่นั่น
อ๋อนั่นขายของจอมเน็ตเฮค่ะก็เปิดร้านกาแฟสดไว้ที่กิ่วร่มมันน่ะ มันอายุแต่มางานแต่งแต่ก็ เอารถก็เลยทำไป
แต่ที่ไข่เจ้าบอกง่ายนะน้องก็เลย
อืม
And when you dance, I'm in the groove. You make me move. You make me move. You got it all inside of you.